반기 유지하시면 최 소 월 사백만 원 에서 천삼백 만 원까 지의 소득 이 가능 합니 다.
Diamond Master นะคะเป็นสมาชิกที่อยู่ในระดับ Dealership นะคะที่มีสมาชิกในตำแหน่ง Sales Master ในฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ
이천 이십사 년 구 월 하반기와 시월 전 반기에 는
ฝั่งละสองท่านขึ้นไปค่ะโดยเฉลี่ยนะคะต่อละต่อเดือนนะคะจะได้
한국 백삼십 명을 포함한 열여덟 개 법인 에서 총
อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะคะจนถึง
사백사십팔 명의 다이아 몬드 마스터 가 탄생했습니 다.
สามแสนสองหมื่นบาทนั่นเองค่ะค่ะก็ขอแสดงความ
축하드립니 다.
좌우 측의 티비 화 면으 로 뉴 다이아몬드 마스터 님들의 사진이 나가고 있는데요.
ยินดีกับ New Diamond Master ของเราทุกคนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะคะ
이 자 리까지 오시 느라 정말 수고 많으셨 습니 다.
ของ New Diamond ของเรานะคะ
이제 는 파트 너들을 이끌며 재심합력을 발휘하게 되실 뉴 다이아몬드 마스터님들이십니다. 더 큰 응원의 박수 부탁드립니 다.
ค่ะก็ขอเสียงตบมือนะคะเป็นกำลังใจให้กับ New Diamond Master ของเราด้วยค่ะ
성공의 날 개를 펼 치신 뉴 다 이아몬드 마 스터님 모든 분들의 성함이 화면에 나가고 있습니다.
ค่ะแล้วก็ชื่อของ New Diamond Master ทุกคนนะคะกำลังปรากฏ
이 번 달 에도 정말 많은 분들께 서 뉴 다 이아몬드 마스터로 승급을 하 셨습니 다.
ขึ้นอยู่บนหน้าจอนั่นเองค่ะ
진심으 로 축하의 박수를 보냅니다.
ค่ะขอเสียงตบมือนะคะแล้วก็แสดงความยินดีให้กับทุกท่านด้วยนะคะ
다이 아몬드 처럼 더 욱 단 단하고 굳건한 마음을 가 지 고 성공자의 길에 도달하실 수 있도록 응원하겠습니다.
그럼 승급 하신 분들을 대표 하여 승 급 증서를 받으실 주인공을 앞으로 모시겠습니다.
ค่ะเป็นขอ ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกท่านนะคะในการเดิน สู่เส้นทางที่
뉴
เหนือกว่าเดิมนะคะและก็มั่นคงกว่าเดิมค่ะ
다이아몬드 마스터 문 철 수!
귀하는 믿음을 굳게 서 서 애터미 사업을 열 정적으로 전개하 여 많은 애용자와 함께 다수의 판매 자를 입 성하 고
สมาชิกมุนชอยซูนะคะ New Diamond Master นะคะ ประกาศนียบัตรนี้นะคะให้ไว้เพื่อรับรองว่าสมาชิกตามรายนามข้างต้นนะคะมีความเหมาะสม
판매 조직관리 자로 서의 자질 과 역량 을 갖추 어 애터미가 인 정하는 다이아 몬드 마스 터가 되었 기에
และได้ผ่านการรับรองในตำแหน่ง Diamond Master
이 증서를 수 여합니다.
ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้จากการดำเนินธุรกิจ Atomy ด้วยความศรัทธาและ
애터미 주식회사 회장 박 한 길 축하드 립니 다.
축하드 립니다.
ความมุ่งมั่นค่ะ
승급 증서와 현금 프로모션 백만 원.
มุนชอยซูนะคะ New Diamond Master ค่ะ
네, 그리고 축하의 꽃다발 을 전달하겠습니다. 네, 기념사진 촬영하시겠습니다.
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยกันนะคะ
네, 정면 바라보 시고요. 하 나, 둘, 셋,
หนึ่งสองสามอะโทม
애터 미.
ี
네, 다시 한번 축하드립니다.
ค่ะแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
네, 그 럼 문철수 뉴 다이아몬드 마스터님의 승급 소감 들어보겠습니다.
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังความรู้สึกของ Diamond Master มุนชอยซูกันนะคะ
안녕하세요.
สวัสดีครับ
절대 철수하지 않는 남자
ผมคือผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้มุนชอยซูค่ะ
뉴 다이아몬드 마스터 문철 수 인사드립니다.
Diamond Master ค่ะ
저는 인천에서 공인중개사 사무소를 십칠 년째 운영하고 있습니 다.
ผมเนี่ยทำธุรกิจ
경기가 좋을 때는 먹 고 살만큼
สำนักงานนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ในอินชอนเป็นเวลาสิบเจ็ด
돈도 많이 벌 었고 요.
ปีนะคะ
그 러나 코로나로 인해 서
ก็ตอนที่ธุรกิจที่ดีอ่าตอนธุรกิจดีๆอยู่เนี่ยผมก็หาเงินได้เยอะนะคะแต่ว่า
수입이 서서히 감소 하기 시 작하 자 저는 이 년 전부 터 투 잡을 생각하게 되었습니 다.
ช่วงโควิดเนี่ยรายได้ของผมก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ
그러던 중 이천이십사 년 오월에
เมื่อสองปีก่อนผมก็เลย มองหาอาชีพเสริมนะคะ
부동산을 운영하고 있던 지인으 로부터 애 터미 를 소개받았 습니다.
จนเดือนพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่เนี่ยผมก็ได้รับการแนะนำ Atomy จากเพื่อนนะคะ
알고 보니 다단계였습니다.
พอรู้ว่ามันเป็นธุรกิจขายตรงผมก็ลังเลอยู่พักนึงค่ะ
그래도 더 알아 보자. 그래 서 이십이 일간
แต่ก็คิดว่าเออน่าจะศึกษาดูสักหน่อย
오십여 편 이 상의 영 상을 통해서 애터미에 대해 많은 것을 알게 되다 보니
หลังจากที่ผมเนี่ยดูวิดีโอเกี่ยวกับ Atomy
애터미가
ประมาณ ห้าสิบตอนเนี่ยในช่วงเวลายี่สิบวันเนี่ยผมก็รู้สึกว่าต้องไปเห็นด้วยตาของตัวเองละว่า Atomy เนี่ยเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือจริงหรือเปล่า
진 짜 믿을 수 있는 회사인 지 두 눈 으로 보고 싶었습니다. 그리고 도대 체 무엇 때문 에 이렇 게 사람 들이 모이는 지
แล้วอะไรที่ทำให้คนเนี่ยมารวมกันที่นี่เยอะขนาดนี้
궁금 했던 저는 제가 직 접
ด้วยความสงสัยนี้นะคะผมจึงตัดสินใจที่จะเข้าร่วมนะคะ
광주 석 세스 아카데 미에 가보 겠다고 합니다.
Success Academy ค่ะ
어떻게 되었을까요?
저는 밤 열 시가 넘어서까 지
แล้วผลเป็นไงคะ
토크쇼까지 듣고
<coughs> ผมฟังจนถึงช่วงทอล์กโชว์หลังสี่ทุ่ม
인 천으로 월
แล้วระหว่างทางกลับอินชอนนะคะ
버는 임페리얼이 되 겠다고
ผมได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่เลยค่ะ
다짐 했습니다.
ว่าผมจะกลายเป็น Imperial Master ที่ทำรายได้ได้เดือนละ หนึ่งร้อย ล้านวอน
저희 삶 육십 평생 살아오면서 목 욕탕, 노래방,
ในช่วงชีวิตเอ่อ
식당,
หกสิบปีที่ผ่านมานะคะ
현재 부동 산 중개업까지 여러 직업을 통해서 돈은 조금씩 벌었지만
ผมเคยทำมาหลายอาชีพเลยค่ะ
삶의 변화는 없었습니다.
แต่ไม่เคยมีอาชีพไหนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมขนาดนี้
그래서 애터미 라는 도구 로 저의 삶 을 변화시키겠다고 결단했습니다.
ดังนั้นนะคะ ผมจึงตัดสินใจที่จะใช้ Atomy เนี่ยเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมโดยสิ้นเชิง
갑자기 떨리네요.
อยู่ๆก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมานะคะ
내가 지금 무슨 말을 했지 갑자기 떨려서
ตื่นเต้นจนไม่จำไม่ได้แล้วจะพูดอะไรนะคะ
죄송 합니다. 저희 삶 육십 평생을 살아오면서 목욕탕, 식당, 노래방, 그리고 현재 부동산 중개업 까지
จริงๆผมเคยทำทั้ง
여러 직 업을 통해서
โรงอาบน้ำนะคะ คาคาราโอเกะก็เคยทำ
여러 직업을 통해 서
ร้านอาหารก็เคยทำค่ะ
돈은 조금씩 벌었지만은
หาเงินได้ค่ะ แต่
저의 삶은 변화가 없었습니다.
แต่ชีวิตไม่เคยเปลี่ยนไปเลยค่ะ
그래 서 애터미란 도구로 저의 삶을 변화시키고 싶었습니다.
ผมก็เลยอยากใช้ Atomy เป็นเครื่องมือที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผมค่ะ
열두 평 커피 숍을 창업 하려 면 최소 일억 원의 창업 비용을 지출해야 합니다.
ถ้าเราอยากจะเปิดร้านกาแฟประมาณ สี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยเราต้องใช้ทุนถึง
잘 된 다는 보 장도 없습니다.
หนึ่งร้อยล้านวอนนะคะ แต่ก็ยังไม่มีการประกันนะคะว่าเราจะประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า
그 런데 저의 창업 비용은 고 작 사 십칠만 팔천 원을 지출했습니다.
แต่ก็ต้องใช้ทุนนะคะถึงสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันวอนนะคะ
헤모힘 삼 십이만 팔 천 원, 프로 펙 타민 행사 가로 십오만 원, 합해서 사십칠만 팔천 원, 오십만 원도 안 되는 작은 금액으로 저의 삶은 물론 저의 나 머지
ผมนะคะใช้ต้นทุนแค่
삶 을
สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน
바꾸려 고
วอนเท่านั้นนะคะ ในการเริ่มต้นธุรกิจมันน้อยมากเลยนะคะ
여러분, 저는 너무 떨리네요. <laughs> 진짜.
ตื่นเต้นมากค่ะ
초창기 애터미에서의 성공자들은 신용불량자들이었으며
ในช่วงแรกนะคะ ผู้ประสบความสำเร็จเนี่ย
대리기 사,
เคยเป็นคนที่ติดแบล็คลิสต์มาก่อน
하 물며
หรือว่าขับแท็กซี่มาก่อน
초 등학교 졸업인 미 싱 제 공사까지
หรือเป็นช่างเย็บผ้าที่จบแค่ชั้นประถม
많은 분들이 성공했 습니다. 어라 그 분들도 성공했 는데
แต่ก็สามารถประสบความสำเร็จได้
저는 애터미를 못할 이유가 안 할 이유
ผมก็เลยคิดว่า เออ ถ้าพวกเขาทำได้ ทำไมผมจะทำไม่ได้
저는 본격 적으로 헤모 힘 과
ผมเลยมองว่าไม่มีเหตุผลใดที่ผมจะไม่ลองทำธุรกิจนี้ค่ะ
앱솔 루트 화장품, 치약은 물론이고 어차피 쓸 생필 품을
ผมก็เลยเริ่มจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Atomy อย่างจริงจังนะคะทั้งเฮโมฮิมสกินแคร์ยาสีฟันแล้วก็ของใช้จำเป็นนะคะ
내가 먼 저 애 용하면서 그 감동을 전하기 시작했습니 다.
แล้วผมก็แบ่งปันความประทับใจนี้ให้กับคนรอบข้างค่ะ
그중에서 헤모 힘, 헤모힘 을 두 달 정도 섭취하 다 보니
โดยเฉพาะเฮโมฮิมนะคะ
저희
หลังจากที่ผมและ
효과를 보기 시작
ภรรยาของผมเนี่ยทานอย่างต่อเนื่องประมาณสองเดือนนะคะภรรยาผมเนี่ยที่เคยเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงนะคะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
늘 피로가 쌓여 있었고 기운이 없어 하던 와이프 가 섭취 두 달이 넘어가 면서 활기차게 생활하며 헤모힘으로 건강이 회복되고 있 었습니다.
แล้วก็เขาก็เริ่มกลับมามีสุขภาพดีอีกครั้งด้วยเฮโมฮิมค่ะ
저는 본격적으로 아, 죄송합니다. 너무 떨려서.
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้
그리 고 한편으로는 그리고 문철수 넌 해낼 거야. 성공할 거야
แล้วก็เริ่มมีคนมาให้กำลังใจผมนะคะ บอกว่ามุนชอยซูเธอทำได้
하나 하나둘씩 나타나기 시작 했습니 다.
นายทำได้นายจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่
한편으 로는 애터 미 너 나 해라는 등
ในขณะเดียวกันก็เคยได้ยินคำพูดที่ไม่ค่อยดีบอกว่าแกก็ทำไปคนเดียวสิ
너무 나 섭 섭한 말 들을 들어야만 했습니다. 그런 말들을 들었을 때 제가 좌절했을까요?
คิดว่าเวลาผมได้คำแบบนี้
아 니, 포기 했을까 요?
ได้ฟังคำแบบนี้ผมท้อแท้ไหมครับ
저 는 더욱 각오를 다졌습니 다.
ไม่เลยครับ ผมยิ่งกลับมุ่งมั่นขึ้นตั้งใจขึ้นค่ะ
그동안 각종 시스 템에 참여 한 결 과 저의 온 몸이
แล้วก็การเข้าร่วมระบบต่างๆของ
애터미 라는
Atomy เนี่ยทำให้ผมเนี่ยมีความแข็งแกร่ง
절 대 제품 과 절 대 가격의 갑옷으로 단단히 무장되어 있었습니다.
นะคะ แล้วก็ผมเนี่ยมีชุดเกราะนะคะ
그때 애터미 를 거절했던 분들의 명단을
ที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์
저의
Absolute Quality Absolute Price อย่าง Atomy เป็นเกราะป้องกันสิ่งต่างๆนะคะ
조그만 노트에 적어왔 습니 다.
ที่จะมาทำลายผมค่ะ
거절했던 명단들 을 수시로 보면 서
แล้วผมเนี่ยจะจดคนที่เคยปฏิเสธ Atomy ลงในสมุดเล่มเล็กของผมค่ะ
저 는 이렇게 다짐 했습니다.
แล้วทุกครั้งเนี่ยที่ผมเปิดดูผมก็จะเตือน
보여 주리 라.
ฉันจะทำให้แกดูว่าฉันประสบความสำเร็จได้นะคะ
꼭 성공하 리라. 꼭 성공해서 삼 년, 오 년 뒤에 너희들 을 나의 파트 너로
ค่ะเป้าหมายของผมก็คือภายในสามปีห้าปีเนี่ยผมจะเปลี่ยนทุกคนในรายชื่อนั้นนะคะกลายมาเป็น partner ของผมให้ได้
반드 시 회 원 가입시 키고 제품 을 애용 하게 해 서 너 희들도
และจะทำให้พวกเขาสมัครสมาชิกและใช้ผลิตภัณฑ์ Atomy ค่ะ และจะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จไปด้วยกัน
자발적으로 이 자리에 오신 분들,
สำหรับท่านที่มาวันนี้นะคะ
그리고 억지로 끌 려서 오신 분들,
ไม่ว่าจะมาแบบเต็มใจหรือว่าจะโดนลากมานะคะ
또한 다 단계 사업을 말리기 위해 이 자리에 오신 분들도 계실 겁니다. 어 차 피 오셨 으 니
หรือว่าใครที่มาเพื่อจะจับผิดขายตรงนะคะ
더 자세히 알아 보시고 결 단하 시기 바 랍니다.
แต่ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองศึกษาข้อมูลให้ลึกซึ้ง
저 와 여러분
แล้วตัดสินใจ
꼭 미 치고
ด้วยตัวเองนะคะ
또 미쳐서 꼭 성공 합시 다.
มาร่วมกันบ้านะคะ และก็มุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทไปด้วยกันค่ะ
나 문 철 수는 절대 철수하지 않는다. 아 자!
เพราะว่าผมเนี่ยมุนชอยซูจะไม่มีวัน
아 자! 아 자!
ยอมแพ้เด็ดขาด สู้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 ขอบคุณค่ะ
네, 새로운 기회로 애터미를 선택하신 문철수 뉴 다이아몬드 마스터님, 철수는 없다는 굳은 결단으로 성공자의 길까지 승승장구하시기를.